จะแก้เสื้อตัวนี้อาการก็คือคอหน้าเหลือ คอหน้าเหลือแล้วเขาเป็นทรงแบบนี้ เขาเป็นทรงแบบนี้เนาะคล้ายๆเกาะอกสายเดี่ยว ก็เลยจะแก้เฉพาะตรงนี้ กลับออกมาแบบนี้ แล้วก็เลาะตรงนี้ออก เลาะตะเข็บทรงออก เลาะเสร็จแล้วก็เย็บนะ เริ่มตั้งต้น เริ่มตั้งต้นจากมาก่อนนะ แล้วเราก็เอ็นนะคะ ชิ้นนี้เราเท่าเดิม แต่เราเอ็นเข้ามาเก็บที่ชิ้นนี้นะ เริ่มประมาณจุดอก จุดปลายอกนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะ ตรงนี้ก็จะมีอกให้ให้อยู่นิดนึงนะ เพื่อเก็บคอหน้าเราเก็บชิ้นเดียวนะคะ ไม่เก็บสองชิ้นนะ เอาสายใส่ไว้เหมือนเดิมนะคะ เนี่ยสาย วางไว้ หลังจากเราเสียบสายได้แล้วนะ เราก็จะเย็บข้างในนะคะ กลับออกไปแบบนี้ พอเราเก็บชิ้นหน้าสาบก็จะเหลือ เราก็จะปัดสาบทิ้งไปทางตะเข็บวงแขนหรือว่ารักแร้ได้เลยนะ เสร็จแล้วเราก็เย็บตามเดิมนะคะ เนี่ยใช้ตัวเป็นหลัก ดึงออกมาดูเลย คอหน้าเราก็จะแคบขึ้นแบบนี้ ถ้าหากว่าเรากลัวตะเข็บมันปิ้นนะคะ เราสามารถที่จะคิ้วได้ เราอาจจะคิ้วรอบเลยทั้งตัวหรือจะเริ่มจากรักแร้ก็ได้นะ คิ้วใหญ่ๆจะช่วยพยุงคอนะคะ พยุงคอหรือว่าตะเข็บให้ออฟเข้ามานิดนึง แต่ถ้าเราเย็บริมเล็ก ตะเข็บจะทำให้บานนะคะ แก้เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ แค่นี้นะคะ กันช็อกแตกง่าย ลองทำดู มันชอบหล่นแตก ทำสองด้าน เพื่อหล่นแล้วก็ยังช่วยพยุงได้